เอกครับดีเอก
ขวาครับขวาขวาและซ้ายครับซ้าย ซ้ายครับครับใช่ครับ
ท่านนะ ท่านนายกครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกสมบัติมาลัยนะครับ ในนาม หมายจับเนี่ยเป็นหมายจับของศาลทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นหมายจับที่ 24/2566 นะครับลงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นะครับ คือเขาให้ผมเนี่ยมาดำเนินการเนี่ยจับคุณชนิน นะครับ ในชั้นเนี้ยผมจะแจ้งข้อกล่าวหาของคุณเนี่ยนะคือศาลเนี่ย ให้จับคุณเนี่ยในข้อหาว่า เป็นเจ้าพนักงาน เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เพื่อคุณพันนีเนี่ยได้ พูดเรียกรับเรียกเขาว่าจะต้องเสียเงินค่าถมดินต่อเที่ยวต่อลูกบาศก์เมตรเท่าไหร่นะครับฉะนั้น ตรงเนี้ยเดี๋ยวคุณจะต้องไปสู้ในชั้นศาลนะครับ ตอนนี้คุณปฏิเสธนะครับโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งส่วนคุณพันนีนะครับ คุณพันนี
พรมณี
เดี๋ยวก่อนนะครับ เป็นหมายจับที่ 25 นะครับหมายจับที่ 25/2566 นะครับศาล อาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับภาค 1 ลงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นะครับ คุณ โรสพรมณีถูกต้องนะครับเป็นชื่อคุณนะครับ คือของคุณเนี่ย ได้กล่าวหาไว้ว่าต้องหาถ้าจะให้เป็น
ถ้าอยู่ก็อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนะฮะ
อยู่เฉยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อำนาจในการควบคุมเนี่ยมันอยู่ที่ผมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยจะใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาเนี่ยผมสามารถจะยับยั้งนะครับแต่ถ้าเกิดเข้ามาก้าวก่ายหรือมาขัดขวาง
โอ้เราไม่ได้ขัดขวางเธอ
กีดขวาง ผมก็จะขออนุญาตเชิญนะครับออกข้างนอกทันทีนะครับให้คุณสังเกตการได้แต่ไม่ใช่
ฉันไม่ได้ขัดขวางหรอก